ต้องบอกครับตัวตัวถูก
กูช่วงงอกเขาว่า เอาเอา เขาก็จองลวกไปเลย พอช่วงงอกเขาก็สุก ลวกเขาก็จองเอาลวกเพราะอันนี้เพราะอยู่นะยายเดียนบ่อืดดอกมากันเกษตรนะหลาย
หลายผักเกษตร
เออหลายลวกแต่อันนั้นก็พอ ผักเกษตรเยอะแยะ
จะได้กินบ่
เอาหม้อนั้นไปไหนอ่ะ หม้อใหญ่
ไม่ได้ลา เสียไปก่อน เสียไป สิไปส่งเขาไปยันหนวดที่กันแหละ
มาบอกเนี่ยใช่บอกว่า กิน น้อง
มือหยิก คือเกี่ยวขาวสีแดง
มันอันทะคนสีเขาไหม
โอ้
ทุกอย่างไม่เสร็จ เล่นเรื่องตลก
อุ้ยโอ้ย ยางกับโอ้ย
โอ้
มาแล้ว
โอ้ย แม่มาสู
ล้มตีฉุด ล้มขากล้มเนี่ย
ครับ
มันหนาว
ไม่ใช่สุด
ห้าสิบ
ขนมจีนสองกิโล
นี่เส้นตรงนี้ ถุงหน่อย
เออ ลวกแล้วก็จะหนูตั้งหวานต่อไม่ใช่แดงแล้วไปหา อันนั้นออกก็ได้ดอกผักเกษตรไม่นานแล้วหลาย ลวกสักนั่นก็ได้ ห้าสิบเป็นร้อยสิบบาทใช่ไหม
อย่างละเท่าไหร่
ร้อยสิบบาท
เอาเลยคะ
ร้อยสิบบาทจ้ะ
ร้อยสิบบาท
เอาเดี๋ยวคือ
เอาวันนี้เออไปแล้วหลุด
ก็เลยว่ากินออกจากห้างลงสู่ที่นั่นก็ได้